รถมาตรงผมมันสีแดงบิ๊กฟูดอ่ะ
เฮ้ยมีรถมามีรถมายิงกันมา มีรถยิงกันมาตรงนั้นรีบขึ้นรถรีบขึ้นรถ โดนโดนโดน
ขอบอลยกผม
เอ้ยเอ้ยชนชน <laughs> เนี่ยผมกำลังเนี่ยผมถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย
ไปชมได้ไหม
อันนี้มันรถอะไรวะเนี่ยโอ้โหรถ
โอ้ยยัง <laughs> โอ้ยยังเอ้ยรถระเบิด <laughs> ไอ้เหี้ยอย่างกันในหนัง รู้ว่าเสียงก็ยังมานะเนี่ย
เจอตัวแล้วไอ้หำ เชี่ยแม่งยิงกูอยู่ไหนวะนี่
ทำไมปืนใหม่ต้องขอตังค์หมอด้วย
เยสมีรถ เอ้ยมีฮอเมอร์ด้วย แต่ไม่เจอคนเลย อ๋อรถมาแล้ว
เขาโกหกเราไปงั้นเลยพี่จริงๆอะเล่นเป็น
ไอ้ล่วงล่วงล่วง
ผมไปก่อนนะครับ
บุยบุย
บ๊ายบายครับ
ครับครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับใคร บ๊ายบายวะเมื่อกี้
รถสาย
รถมอสมันจะยกไม่ได้
ไปที่ไหน โอ้กำลังไป
ผมขอพักก่อนเด้อชุบมาทั้งวันแล้ว
ครับ
อ้าวอ้าว
ครับ
แหลกแหลกโหลดแมป
รีบให้ไปเลยนะหมอ
โพสต์รูปแล้ว
ต่อไปต่อไปมีคนยิงกันบ้างนั่นน่ะ
ไม่
มีดิเขาโดนยิงตายน่ะ
ไปแล้ว ไม่คนยิงเขาขับรถหนีไปแล้ว
เดี๋ยวผมเอาฮอไป survey ก่อน
ผมว่าถ้ามาภาคพื้นดินแม่งจะเงียบกว่านะแบบ
ผมเนี่ยทางดินอ่ะ
ยังไงก็ต้องเปิดหวออะฮะ
ไปทางดินก็ได้มีรถไปคันหนึ่ง เดี๋ยวผมบินอยู่สูง
มีเสียงหมอยัง
มีรถอยู่2คันข้างบน
โอ้ยทางแนวแม่งยิงมันเดือดเลยวะ
มันยิงผมมาวะ
แต่มีรถตำรวจด้วย
ต่าง
ไม่ใช่รถตำรวจ
ไหนตายตรงไหนวะเอาข้างล่าง ศพคนเล็กอะมองแทบไม่เห็นนะ
ปืนจะหายปืน
แล้วดูศพกับรถดิแม่งคนละไซส์เลย
เฮ้ยมีรถมาตรงผมมาสีแดงบิ๊กฟูดอ่ะ
เฮ้ยมีรถมามีรถมายิงกันมา มีรถยิงกันมาตรงนั้นรีบขึ้นรถรีบขึ้นรถ
รีบชุบรีบชุบ
มาแล้วถึงแล้วจะถึงแล้วมันไล่ยิงกันมาเฮ้ยมันยิงกันได้ด้วยเหรอบนรถอ่ะ อ๋อรถใหม่รถใหม่
ดูได้เปล่า ได้เนาะ อ๋อไล่ยิงกับคนอื่นอยู่เราไม่เกี่ยว
เออมันไล่ยิงกัน เฮ้ยอยากลงไปถ่ายวะ
ชุบ 5 เมตรได้ป่ะชุบ5 เมตรได้ป่ะ
เป็นไหมหมอชุบเป็นไหม5 เมตร
หมอชุบเป็นป่ะครับ5 เมตรอ่ะ
โอ้ไล่กันอยากดูเดือดอะ
ถอยหลังมาอีกถอยหลังมาอีก
เอ้ยเอ้ยโดน
ถอยหลังมาอีกอ่ะ
เดี๋ยวมัน cancel เดี๋ยวมัน cancel
โดนคันนี้โดนแน่
ไม่ cancel ก็ไม่เป็นไรไง5 เมตรมันจะไวมากกว่าไงกดทีเดียวติดเลยไง
ใช่ใช่ นี่ก็ไวแล้วเนี่ย
ปืนหายว่ะ
ไอ้มันยิงกันจริงหรือมันเล่นกันเนี่ย
ไปด้วยไปด้วย หมอไปด้วย
โดนโดนทันแล้วทันแล้ว
ทำไมปืนหายอ่ะ
ไปไหนไปไหนจะไปไหน
เตรียมชุบมันเลยเตรียมชุบพวกมันเลย
ไอเซส่วน
แม่งขับรถยิงกันอย่าง หน้า มันดีเอากลับแล้วคันนี้กลับแล้ว
The Fast
ไม่ไล่เอ้ยคันนั้น คันนี้กลับคันนั้นตามเว้ย <laughs> ไม่ยอมไม่ยอม เอา
ดีแล้วแม่งไม่หันมาหาหมอ
เอ้ยมีคนลงมีคนลง
ไม่ปืนกันโตมันแพงจัง
มีคนลงไปเข้าบ้านละเฮ้ยมันลงบูมันลงไอ้นี่กันละ
เดี๋ยวหมอเราไปชุบ
ผมว่าไปชุบไม่ได้หรอกถ้ามันเพิ่งปะทะกันเสร็จอะเดี๋ยวผมดูให้ว่าอีกคันไปก็ค่อยมาก็ได้ อีกคันไม่ลงรถเลยอะ
User joined your channel.
อีกคันหนึ่งลงกันหมดละ
มันไม่ติดปืนคันหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เนี่ยคันที่ติดปืนมันลงรถกันหมดละ
User left your channel.
แต่คันที่ไม่มีปืน
หรือรถหมอนะมันอยู่ตรงนี้แย่วะ
ไอ้มันไม่ได้ติดปืนไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
มัน
User left your channel.
คนมันโผล่ขึ้นไปยิงข้างบนไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ว่ามึงมองไม่ทันขับไว
ไอ้มันขับไปหากันละ
User joined your channel.
เอาคันนั้นหนีคันนั้นหนี
ทางไหนกันแน่เนี่ยฮะ
เอ้ยเฮ้ยมันถึงแล้วมันถึงแล้วทันแล้วทันแล้วโดน
โอ้
โดนโดนโดน
ผบยกผม
เอ้ยเอ้ยชนชน
ไปชมได้ไหม
Joined your channel.
<laughs> เนี่ยผมกำลังเนี่ยผมถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย
อันนี้มันรถอะไรวะเนี่ยโอ้โหรถ
ผบมายกให้หน่อย
โอ้ยยัง <laughs> โอ้ยยังเอ้ยรถระเบิด <laughs> ไอ้เหี้ยอย่างกันในหนังใครยิงผมวะ
สองคันเลยเหรอ
มีคนยิงผม
เฮ้ยหน้ากากไม่เหมือนกันเว้ยเท่ป่ะ
ไปชุบก่อนนะ
โอ้โห
User was moved out of your channel.
ผมไปชุบก่อนคนฝั่งนู้นอ่ะ หอตกหรืออะไรอ่ะ หมอดูให้หน่อยเอ้ยผบดูให้หน่อย
ไม่ใช่ฮอตกรถที่ผมว่ามันไล่ยิงกันนั่นแหละมันระเบิด
งั้นเดี๋ยวผมไปชุบนะ
อย่าเพิ่งมันปะทะกันอยู่
โอเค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 งั้นเดี๋ยว
จอดแลกกันอยู่เนี่ย บิน400เมตรมันได้ยินเสียงฮอไหมวะเนี่ย
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เอ๊ะเท่าไหร่นะครับ
400 เมตร
400 เมตร
ชัดเจนเลยครับ
ใช่เหรอผมไม่เห็นได้ยินเลย
ใช่ครับ
ทำไมมันไม่สนใจผมเลย
มันยิงกันอยู่ไหม
ไม่ได้ยินเลย
เฮ้ยผม หมอขับหมอผมขอขับฮอพาหมอไปชุบคนเนี่ยผมไม่มีอะไรทำ
เนี่ยเดี๋ยวผมไปชุบคนก่อนแป๊บพี่ผบผมไปชุบนะ
มันยังวิ่งกันอยู่เลย
เฮ้ยหมออีกคนอยู่ปะเนี่ยผม
เนี่ยยังยิงกันอยู่เลย
อยู่ในรถ
User was moved to your channel.
หาจุดไม่เจอแล้ว
หมออีกคนอยู่ปะเนี่ย หมออีกคนอยู่หรือเปล่า
ใครอ่ะ
ผมหลุด
เนี่ยออนตั้ง5คน
ไอ้คนไม่โดนขังในรถไอ้เชลอะ
เออผมต้องขังอยู่ในรถ
ไอ้แค่แบบมีพารถใช่เปล่า
มาไม่ได้หรอคนนั่งอยู่ในรถ
ใช่เหรอ
ไม่อาเทล่าไม่มีคนไปเลย
เนี่ยเดี๋ยวดูชื่อนะเดี๋ยวมีคน
ไม่พับจอแล้วจอมันดำ เปล่า
ไปได้ยังไปได้ยัง
วอตคิวยังมันวิ่งไปหากันอยู่
เซียนแล้วเนี่ยพี่
เสียงไป <laughs>
ว่ายเจอคนนอกเซฟ ว่ายใครวะ
ผมไม่รู้ว่ามันเหลือกี่คนด้วยไงตอนเนี้ยแต่ที่แน่ๆทั้งสองฝั่งนี่แลกกันแล้วแลกกันแล้วตายเรียบร้อยใครวะน่ะ
เดี๋ยวผมดิสเลยนะ ผมดิสเลยนะ
โอเค
แต่ไม่รู้ถ้าเห็นตัวผมอยู่ก็ยิงพาไม่ได้
ไปแล้วนะพี่เขาเรียกมาสี่ล็อกสี่ครั้งแล้วเนี่ย
ไปเลยก็ได้มันคือตอนเนี้ยมันเหลืออยู่ฝั่งเดียว อีกฝั่งน่า จะตายหมดละ
User was moved to your channel.
แต่มันจะรู้หรือเปล่าว่าหมอเข้าไป ใครยิงใครยิง เฮ้ยแสดงว่าเหลืออีก แต่ไม่รู้ฝั่งไหนเหลือ ยิงผมหรือเปล่าวะ เฮ้ยหมอระวัง <laughs>
นี่เขาเรียกหมอที่ดีพี่ ไม่กลัวตาย ตรงไหนอีกพี่
มันไม่มีคนอยู่บริเวณนั้นไง
ตรงไหนอีก
มันวิ่งไปด้านซ้ายของหมอ
ว่ายว่ายว่ายโดนกูแล้ว
มีคนยิงเหรอ เฮ้ยนั่นไง <laughs> เฮ้ยไม่ใช่
ไปแล้วพี่ เหมือนจะโดนยิง
มีคนอยู่ด้านหน้าด้านขวาคนหนึ่ง ออกทางนั้นแหละ งัดรถแน่เลยคนนึงกำลังงัดรถ
ว้า เข้า safe zone แล้วเว้ย
โอเคจบข่าวแล้ว
ตรงไหนอีกว่ามาดิ